ผ้า ขายคนอินเดีย อันผ้าฝ้ายที่ทอด้วยมือนี่ บ่ให้เฮ็ด อังกฤษก็ออกกฎหมายว่าห้ามคนอินเดียทอผ้า ขนาดนั้น ถ้าไปศึกษาเรื่องคานธี ผมเคยไปศึกษาที่สถาบันคานธีนะที่บังกะลอ 3 เดือน สัญลักษณ์ของคานธีคือปั่นฝ้ายเข็นฝ้ายบ้านเฮานะ ปั่นฝ้าย มึงออกกฎหมายมาเขาเอิ้นว่า อะไร
ดื้อแท่ง
ไอแอนตี้อะไรเนี่ย
เออ
อารยะขัดขืน
อะไรนะ
พวกพันธมิตรเขาเอิ้นว่าอารยะขัดขืน สิ่งที่คุณออกกฎหมายมาเนี่ย มันไม่เป็นธรรมเราก็จะขัดขืนคุณ ผมเคยออกแบบแล้ว ว่าสิ เพาะกัญชาตัวนั้นโอ้ยเพาะไว้ ให้สมาชิกอยู่อำเภอนาคูขาวงนี่ ปลูกไม่ต่ำกว่า1,000 คน ได้แจ้งปวส.มาจับเลยไป จับแล้วมันไม่ต้องทำอะไรตำรวจอัยการศาลมันต้องมาเอาเรื่องกัญชาเนี่ย กำลังเห็ด วางแผนหลายฝ่ายโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมไปโย ลุงโยปรากฏว่าเดชาคิด <laughs> ออกแบบก่อนหนาเรา เลยเป็นลูกน้องเดชาเลย <laughs> ไปเดินกับมัน พอเขาไปจับเดชาปุ๊บเนี่ย มันเป็นเรื่องเลย เพราะ ผู้หลักผู้ใหญ่ข้างบนเขาก็ดูอยู่ นะ ว่าง่ายๆว่าเฮาถูกปิดบัง ถูกหลอก แล้วเฮาสิทนบ่ได้เฉพาะคนป่วยผู้ป่วยนะผมบ่ได้ป่วยนี่มาเลี้ยงบ่มีนายลุยนี่ กินเหล้าซุมื้อ เขาให้พามาหอบ่กูเป็นหยัง แต่สำคัญคือห่วงสังคม ห่วงสังคมเฮาเนี่ยเขาซื้อยาซื้ออะไรเนี่ย ปีละนำเข้าแล้วของดีเราอยู่นี่ ผม เคยเป็นกรรมการบริหารองค์กรชาวโลกตัวแทนของทวีปเอเชีย1 ใน 6 คนของโลก ประเทศต่างๆเขาปลูกไอ้อะไรนะไอ้ภาคใต้อะ
กระท่อม
กระท่อม เวรกรรม อยู่เมืองหนาวมันปลูกไอ้เลื่อนกระจกเขาเรียก hot house greenhouse hot house เนี่ย ปลูกเพราะมันเป็นยา แต่เราก็ไปออกกฎหมายตามใจอเมริกาบริษัทยาว่าเป็นยาเสพติด กัญชาเหมือนกัน แม้แต่ฝิ่นนะ ถ้าพี่น้อง ค้นคว้านะใครเนี่ย ทำไมปากีสถานอัฟกานิสถานเนี่ย มันถึงได้โควต้าปลูกฝิ่นให้ บริษัทยาภายใต้การควบคุมของWHO หรือองค์การอนามัยโลก แต่ของเราจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์บอกว่าเฮ้ยเป็นยาเสพติด ใครค้าประหาร มาตรา 17กระท่อมกัญชาฝิ่น ก็เลยเป็นยาเสพติด แต่มีลูกน้องสมุนของอเมริกา ปลูกเพื่อขายให้บริษัทผลิตยา ก็สำคัญที่สุดคือมอร์ฟีนใช่ไหมมอร์ฟีนก็ผลิตจากฝิ่น ทำไมเรานั่นน่ะสมัยหนึ่งไง สมัครผมไม่ชอบมันหรอกไอ้นี่ มันบอกว่าตอนนั้นอเมริกาจะออกไอ้ Farm Act คือกฎหมายช่วยเหลือชาวนา เราก็เดินกระบวน กันใหญ่เลยประท้วงมันที่สถานทูต สมัครสุนทรเวชมันไม่ถูกกับผมหรอกมัน ฝ่ายข้านักศึกษาสมัยนั้น มันบอกมันออก Farm Act เราก็ออก Opium Act สิ ไอ้นี่สุดยอดว่ะ Opium Act คือกฎหมายฝิ่นเสรีเลยปลูกฝิ่นแม่มันเลย อะไรเงี้ย นั้นฝากพี่น้องไว้ว่า อย่าไปย่านในสิ่งที่ไม่ควรย่าน ปลูกแม่มันโดยเฉพาะคนหน้าคู่นะ <laughs> ปลูกอย่าไปปลูกหน้าบ้านแม่ปลูกหลังสวนนะดูดิแถวนี้ปลูกมันหมดเลย ปลูก ท่านคนก็มาขอ ครูบาอยู่วัดก็ปลูก แล้วปวดเมื่อยแล้วเราก็